สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดหีบสุ่ม Ranger เอ็น เอฟ ที กันนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะ หรือว่าลืมหรือเปล่านะครับว่าไม่ใช่แค่เปิดทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง หนึ่ง ครั้งนะ มันมีการเปิดแบบสะสมด้วยนะครับ ก็คือเปิดครบทุกๆ สิบ ครั้งอ่ามันจะได้เปิดกล่องที่สะสมนะ อันนี้คือต้องรีบเปิดเดี๋ยวของจะหมดก่อนนะครับอ่าซึ่งนะครับอีเวนต์กล่องโทเค็นมาตั้งแต่วันที่ สิบ แล้วอ่ะมาถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะเปิดกันได้รวมๆประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้งแล้วอ่ะไม่แน่ใจว่ามีคนเปิดได้ถึง สามสิบ ครั้งหรือยังนะ แบบประเภทตั้งนาฬิกาปลุกมาปุ๊บเปิดปั๊บเลยนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับอ่าซึ่งนะตัวถัดไปก็จะเป็น Alice เอ็น เอฟ ที นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเดือนมีนาคม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไปจบ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์พอดีเป๊ะ อันนี้เป็นการคาดการณ์นะ เพราะว่าตัว Ranger ทำพร้อมเรียบร้อยแล้ว เคยเล่าให้ฟังเรียบร้อยนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมาตอนเดือนมีนาคมอ่าเพราะว่าเป็นเดือนที่ครบรอบ เก้า ปีเกม Ranger นะครับ อันนี้มีคนถามอยู่กันว่าเกมจะเปิดอีกกี่ปี อันนี้ผมไม่รู้อยู่แล้วนะ เออก็ต้องดูไปทีละปี ผมเนี่ยจะดูไปทีละปีนะครับ เพราะว่าแต่ละปีก็จะมีการรับข้อมูลมาบางส่วนว่าแบบเอ้ปีนี้เขาน่าจะทำอันโน้นอันนี้อันนั้นประมาณนี้นะครับ ผมก็จะดูไปทีละปี เออ นะครับ แต่เบื้องต้นที่รู้มาก็คือทีมงานจากเกมอื่นๆของ ไลน์เนี่ยก็มาดูเกม Ranger ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แสดงว่าเขาก็น่าจะเน้นเกม Ranger เยอะนั่นแหละ อย่าง Ranger เอ็น เอฟ ที อ่า อันนี้ก็เล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับว่าเขาก็เอามาลองของกับเกม Ranger เป็นเกมแรก เออ คือแบบโอ้โหลองแบบว่าไม่กลัวเกมเจ๊งหรือไงนะครับ คือเขาจะมองว่าเกมนี้น่าจะแบบเป็นสายแข็งอะ่ะ คือไม่น่าจะพังง่ายๆ แต่ผมก็มองว่ามันก็ต้องระวังหน่อยนะ คือถ้าอะไรที่แบบมันเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะแบบพังได้อยู่เหมือนกัน อ่าฉะนั้นเนี่ยฝั่งของทีมงานที่ดูแลโดยตรงเนี่ยเขาก็มีข้อตกลงอะว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนั้นเลยนะอ่ะสุดท้ายก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ ซึ่งเนี่ยตรงนี้มีคนก็บอกว่าเนี่ยอย่างเกมหิวเงินแต่ TKrangers ก็บอกอวยว่าเป็นเรื่องปกตินะ คือผมเนี่ยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเกม Ranger โดยตรงนะมันเป็นโปรเจกต์ภาพใหญ่นะของของไลน์ทั้งหมดเลยนะครับอ่าซึ่ง เอ็น เอฟ ที เดี๋ยวก็คงจะย้ายไปเป็นเกมไลน์อื่นอ่าเดี๋ยวต้องรอติดตามนะ แล้วก็ส่วนอื่นๆของไลน์อันนี้มันเป็นโปรเจกต์ภาพใหญ่อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าจำนวนเงินอ่าจำนวนเงินกับจำนวนชุดชุดที่ขายเนี่ยมันแค่แสนกว่าบาทนะแต่ว่า collabo นี่คือโอ้เยอะนะครับบอกไปแล้วครับตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเออฉะนั้นเนี่ยจะวนกลับมาเกม Ranger อีกไหมอันนี้ต้องดูในอนาคตผมก็มองว่าแบบนานๆมาทีแบบนานๆไปเลยอะมาสักทีนึงเนี่ยอันนี้ก็โอเคนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ชอบเท่าไหร่นะครับคือผมต้องบอกแบบนี้ว่าเกมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้อิ่มทิพย์นะเราก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะคือเขาก็ต้องกินต้องใช้ต้องพัฒนานะครับยุคเวลาเปลี่ยนไปบอกเลยว่าอะไรมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะอย่างผมก็รับงานสปอนเซอร์เยอะอยู่เหมือนกันนะคือเกมเนี้ยผมบอกตรงๆว่าอะไรที่แบบเฮ้ยมันดูแพงขึ้นอ่าเรามองว่าแบบเฮ้ยแบบเนี้ยดูหิวมากเกินไป ผมก็จะแนะนำว่าเราก็ข้ามได้ไม่ใช่เหรอ เออเราก็เป็นสายฟรีได้นะ หรือ feedback ไปด่าตัวเกมก็ได้ ไม่ใช่ด่า TKrangers คือผมก็จะมองในมองผมในมุมของผมอะว่าแบบ ไอ ดี รองผมก็ไม่ได้เติมเนี่ยผมก็ยังเล่นแบบไม่เติมนะ ไอ ดี หลักก็เติมไม่เยอะเอออย่างเติมก็เติมแบบไม่เกินเดือนละพันด้วยซ้ำนะผมก็จะเน้นแพ็กเกจนะครับเออหรือเลือกอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันน่าเติมน่าสนใจ ผมก็เลือกแค่เนี้ยนะผมก็แบบแนะนำทางเลือกไปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเรามองว่าแบบเอ้ยโอ้เติมในเกมโดยตรงน่ะมันแพงเราก็แนะนำแนะนำเพจที่เขาแบบไปเติมถูกนะอ่ะซึ่งอันนี้เลยกระตักช็อป LINE Rangers นะครับคือเพจเนี้ยเขาก็รับเติมราคาถูกอยู่นะเออแบบเติมในเกมมองว่าแพงเกินไปเติมตามนี้ซึ่งเราก็บอกไปแล้วว่าราคาถูกปลอดภัยไว้ใจได้อ่ะเพจที่เราแนะนำเนี่ยบอกเลยว่าก็คัดมาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งเพจนี้บอกเลยว่า iOS เขาก็มีอ่ะเห็นมีคนเนี่ยทักหลังไมค์มาเยอะอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มี iOS นะครับก็จะมีเป็นบางเพจคือบางทีเขาก็ได้โควต้าพิเศษมาอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาแบบไปหามายังไงนะคือก็จะมีโควต้าแบบเฉพาะจริงฉะนั้นเนี่ยสาย iOS ไปตามเพจนี้ไว้เลยอ่าเวลามีโปรดีๆของ iOS นะครับก็รีบไปตามเลยนะอ่ะที่เหลือ Android ก็โปรโมชั่นทั่วไปนะครับก็ตามนี้นะครับกระตักช็อป LINE Rangers อ่ะพิมพ์ตามนี้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เออก็เข้าตนได้นะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่าครับวันนี้เปิดกันทุก ไอ ดี เลยนะครับ ก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตัวแล้วอะคือคิดดูแล้วกันว่าเวลาเหลืออีกประมาณสามสิบสามวันเนี่ยคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นการกระจายหรือเปล่าโปรเจกต์ตรงนี้ผมไม่รู้เลยนะครับทีมงานก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ของทางไลน์โดยตรงเลยนะผู้พัฒนาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยโอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่า ก็เอามาเปิดเรื่อยๆนะคือบางคนเขาได้มาเขาก็ไปขายขึ้นอยู่กับว่าจะขายเท่าไหร่อันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับมันมีภารกิจอยู่อ่ะผมเปิดไปแล้วยี่สิบห้าผมว่าน่าจะมีคนเปิดเยอะกว่าผมเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกนะอ่ะคิดว่าบางคนอาจจะไปถึงสักสามสิบครั้งได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ เผื่อมันจะหลุดมา ในตอนนี้อ่ะเดี๋ยวไปไล่เปิดกันทุก ไอ ดี เลยนะครับ เอออาจจะออกในคลิปนี้ก็ได้นะ อ่ะไม่มาครับ ไอ ดี หลัก มาลุ้นกันต่อ ไอ ดี สองนะครับอ่า ไอ ดี สอง อ่าแต่ละ ไอ ดี ของผมเนี่ยอาจจะมีบาง ไอ ดี ที่แบบเปิดจำนวนไม่เท่ากันนะแต่ว่าน่าจะใกล้กันนะเพราะว่าบางทีอ่าอันนี้ยี่สิบสี่เห็นไหมบาง ไอ ดี ก็จะแบบมีลืมเปิดบ้างนะครับคือ ไอ ดี มันเยอะอันเนี้ยได้ตั๋วก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ามีตั๋วสูงสุดสี่ใบ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ อ่าเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะครับคือมันจะเทียบเคียงกับ ตามนี้เลยนะครับคือได้กบเนี่ยผมได้ไปบ้างแล้วขนนกสี่นี่ออกเยอะมากนะอ่าขนลุงขนลุงสี่เนี่ยผมออกค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันส่วนขนนกแบบสองร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่าร้อยห้าสิบนะไม่เคยเลยบอกเลยเต็มที่นี่ห้าสิบนะส่วนตั๋วสี่ใบเคยออกมาแล้ว อ่าฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายนะครับก็คือเจ้าบราวนะครับอ่าตัว T นี่คือโทเค็นนะคือบางคนจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่าอ่ะพี่มันก็มีโค้ดตัว T เหมือนกันมันก็ต้องขายได้นะครับขายผ่านนะครับ wallet ไม่ได้นะครับอ่าถ้าเป็นไอตัวที่แจกตอนนี้นะห้าร้อยชุดอันนี้นะแจกตรงนี้นะครับ drop ตรงนี้เนี่ยถ้าขายต้องขายยก ไอ ดี ถอดไปขายไม่ได้ไม่เหมือนกันนะห้าสิบชุดอันนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นโค้ดพิเศษอ่าแต่ว่า Ranger เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอ่า status เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนี่ไงมาฟรีตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ลุ้นเหนื่อยเลยนะห้าสิบตัว ทั้งเซิร์ฟนะครับ ไม่ใช่สิห้าร้อยตัวยกเซิร์ฟนะครับอ่าก็คือลุ้นกันค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ อ่ะมาลุ้นกันต่อ ไอ ดี สามนะครับคือมันห้าร้อยตัวเท่านั้นนะแล้วแบบโอ้คนเปิดตั้งไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ไอ ดี ทั้งหมดโอ้ ไอ ดี นี้ เปิดไว้แค่ยี่สิบสองครั้งเองอะเออไม่ค่อยได้เข้ามาดูไหมเนี่ย อ่ะก็ยังเป็นขนนกนะขนนกเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะออกสักขนร้อยนับหนึ่งร้อยนะ สองร้อยถ้าไม่มีเลยครับโอ้โหเหรียญออกมาแบบกระจิบกระจ้อยมากมาลุ้นกันต่อ ไอ ดี สี่นะครับ ไอ ดี สี่เปิดไปกี่รอบแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ชึบยังเป็นเหรียญอยู่นะครับ อ่ะเปิดไปยี่สิบสามอย่างที่บอกโอ้โหแต่ ไอ ดี บางทีก็ลืมเข้าบ้างนะคือมี ไอ ดี เยอะเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบผมมีเวลาเล่นเยอะนะยังมีหลายคนแบบเข้าใจว่าโหพี่สุดยอดเลยนะครับมีเก้า ไอ ดี บวกหนึ่ง ไอ ดี รับมีเวลาเล่นที่ไหนครับไม่มีครับผมไม่มีเวลาแล้วนะครับส่วน ไอ ดี ที่จะเพิ่มเติมมาเนี่ยก็ไม่มี plan ตอนนี้คือโอ้ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบถือเยอะคือผมไม่มี plan แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาเล่นอ่ายิ่งปีนี้ข้ามปีมาแล้วงานผมก็เยอะขึ้นภารกิจก็เยอะขึ้นครับโปรแกรมการสร้าง ไอ ดี ใหม่ไม่มีเลยนะครับอันนี้คือต้องรอลุ้นกันยาวๆเลยนะถ้าเกิดสร้างแล้วแบบว่าแสดงว่าเฮ้ยมีเวลาแล้วนะครับเนื่องจากว่า ผมไม่มีเวลาเล่นไม่ใช่ว่ามีเวลาเยอะนะมี ไอ ดี เยอะเนี่ยก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างพาร์ทเนี่ยบาง ไอ ดี ผมก็โอ้โหกว่าจะไล่เก็บเกือบจะหลุดอะเกือบจะหลุดแล้วว่ามันพลาดได้กี่วันนะอันนี้คือพลาดไปหลายวันมากเออเดือนนี้คือเรียกได้ว่าเบียดคือเบียดจริงๆนะเออฉะนั้นนะครับใครที่ลุ้นว่าอ่ะผมจะสร้าง ไอ ดี สิบไหมยังครับน่าจะอีกนานอยู่เหมือนกันนะ อ่ะซึ่งการมี ไอ ดี เยอะๆต้องทำยังไงอันนี้ถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตนะครับอันนี้ก็แนะนำคร่าวๆนะครับว่าผมใช้เบอร์เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าจะไม่มีการขาย ไอ ดี ใดๆทั้งสิ้นอ่าเอาไว้เพื่อทำช่องอ่ะคนติดตามมานานจะรู้นะครับว่าแต่ละ ไอ ดี เนี่ยมันจะมี Ranger ที่แบบพิเศษกว่า ไอ ดี อื่นอ่ะอย่างเช่น ไอ ดี นี้เนี่ยก็มีไทกะ ไอ ดี อื่นไม่มีอ่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช้แล้วนะครับอ่าเผื่อวันหนึ่งจะต้องนำมารีวิวอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้คิดจะขายนะครับฉะนั้นเนี่ยเบอร์เนี่ยผมก็ไปเอาซิมจากเซเว่นอ่าสมัยนั้นเนี่ยมีรับฟรีบ้างอ่าสิบบาทบ้างประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปซื้อแบบไหนอ่าแต่ตอนตอนแรกๆผมจะได้ฟรีมาหมดเลยนะเพราะว่าอ่าเป็นสมาชิก All Member เอออันนี้ไม่ได้โปรโมทนะไม่ได้ค่าโปรโมทนะอ่าผมก็ได้ซิมฟรีมาเวลาการดูแลของผมเนี่ย ก็จะแบบว่าเสียเติมอ่ะเดือนละสิบบาทอ่าคือมันมีอ่ามันมีกฎของเขาแล้วว่าแบบห้ามตัดซิมนู่นนี่นั่นนะผมก็เติมไปนะครับเดือนละสิบบาทเติมไปจนถึงจุดที่ซิมเนี่ยมันสามารถที่จะเอาตังค์ที่เติมเนี่ยไปแลกเป็นวันอ่าพอถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะสบายแล้วอ่าแต่ว่าน้องๆบางคนเนี่ยอ่าราคาแบบนี้อาจจะยังแบบไม่คุ้มค่าอันนี้ก็แล้วแต่นะผมคือจะเติมเดือนละสิบบาททุกซิมเลยนะครับเติมไปเรื่อยๆอ่าอย่างเนี่ยมีประมาณอยู่แปดซิมใช่ไหมอ่ะก็เดือนละแปดสิบบาทตอนแรกๆนะครับพอไปเรื่อยๆปุ๊บอ่าพอมันอ่าเอาเงินที่เติมเนี่ยไปแลกวันได้แล้วอันนี้ก็สบายแล้วเนี่ยแต่ละ ไอ ดี เนี่ยโอ้โหสร้างมาไม่รู้กี่ปีนะเสียไปแบบไม่เยอะนะผมว่ารวมๆน่าจะประมาณ น่าจะ ไอ ดี ละประมาณสองร้อยอ่าสองร้อยนิดๆสองร้อย สามร้อยแต่เล่นได้หลายปีแล้วนะอันนี้ก็เล่นได้หลายปีนะอันนี้ก็เป็นแนวทางเพราะบางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่าสร้าง ไอ ดี มาเพื่อเล่นเองบางคนอาจจะสร้าง ไอ ดี มาเพื่อขายเออมันก็เลยอาจจะมีวิธีการมีแนวทางที่ไม่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นก็อ่าลองไปศึกษาดูของผมคือผมแบบเล่นถาวรเนี่ยก็เลยผูกด้วยเบอร์นะครับ ส่วนวิธีการเข้าเกมอันนี้ก็ถามมาเยอะว่าเข้ายังไงใช้แอปโคลนหรือเปล่านะครับแอปโคลนเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับอ่ามือถืออ่ะต้องบอกแบบนี้ว่ามือถือบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยมันโคลนตัวเกมเลยก็ได้อ่าหรือว่าโคลนไลน์ก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยจะมีสอง ไอ ดี นะครับที่ต้องใช้ไลน์อ่าหนึ่งคือ ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักผมใช้ทำงานเป็นปกตินะส่วน ไอ ดี ที่ใช้ในเกมเนี่ยจะเป็น ไอ ดี สามอ่ะเช่นตอนนี้ก็ดึงนะครับ creator เข้ากลุ่มนะอ่ะสมาชิกช่องสมาชิกกิลนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็จะใช้ ไอ ดี สาม ฉะนั้นเนี่ยสอง ไอ ดี เนี้ยผมจะต้องใช้ ไลน์นะครับผมก็ใช้ในมือถืออ่ามือถือของผมเนี่ยมันโคลนแอป ไลน์ได้แต่โคลนเกมน่าจะไม่ได้นะเพราะว่าผมใช้สลับกันนะครับคือแบบเนี้ยก็จะมีสองไลน์อ่าเป็นไลน์ที่โคลนมาวิธีการก็ง่ายๆครับก็แค่กดไปที่เกมครับยกเลิกการเชื่อมต่อแค่นี้มันก็จะถามไลน์ขึ้นมาสองอันอ่าผมก็สลับไปสลับมาอันนี้คือกรณีที่เข้าเกมนะครับโดยใช้ไลน์ครับแต่ถ้าเกิดเข้าเกมโดยไม่ใช้ไลน์จะเป็นแบบอ่า ไอ ดี สอง สี่ ห้า หกอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ใช้ไลน์แล้วนะใครทักมาก็แบบว่าไม่รู้เรื่องแล้วนะอ่าเพราะว่าเล่นโดยไม่ใช้ไลน์นะครับพอไม่ใช้ไลน์คือหมายความว่าไม่โอ้ได้สี่โอ้ได้เยอะนะหมายความว่า เราจะ ลบแอปไลน์ทิ้งเลยแล้วเวลาเข้าเกมมันจะถามหาโอ้โหอันนี้ออกดีอยู่เหมือนกันนะก็จะได้เอ่อ <laughs> ไม่จะบอกได้กบเออมันก็จะถามอีเมลนะครับถามอีเมลและ password แค่นั้นเองนะครับเราก็เข้าเกมนะครับอ่าด้วยอ่าเมลแล้วก็ pass แค่นั้นเองนะครับเวลาจะเปลี่ยน ไอ ดี ก็ง่ายๆทำแบบเดิมนะไปที่ตั้งค่าเกมครับก็ลบข้อมูลนะครับไอ้เมื่อกี้นะไม่ใช่ลบข้อมูลเกมทิ้งนะนี่ประมาณนี้ครับก็เป็นการสลับ ไอ ดี ง่ายๆอ่ะสรุปอีกทีนะครับก็ไปที่ตั้งค่านะครับเกมมาแล้วก็ยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับกดตกลงแค่นี้เองอ่ามันก็จะอ่าเข้าเกมมาใหม่นะครับแล้วก็จะถามอ่าอีเมลแล้วก็ password นะครับแต่ว่าต้องลบแอปไลน์ทิ้งนะแต่ถ้าเกิดต้องการใช้แอปไลน์ก็อย่างที่บอกนะก็ต้องใช้มือถือที่มันโคลนไลน์ได้อ่าหรือว่าโคลนตัวเกมมาได้นะครับ อ่านี่ก็จะสะดวกกว่านะซึ่งบางคนเขาอาจจะยังใช้แอปโคลนบางตัวได้อยู่นะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าหาไม่เจอนะขี้เกียจแล้วเล่นแบบนี้ค่อนข้างจะสะดวกกว่านะครับอ่าฉะนั้นก็ไม่ยากไม่เย็นนะส่วนตรงนี้นิดนึงคือในคลิปมีคลิปก่อนผมพูดแล้วแบบคนเข้าใจผิดกันเพียบน้องๆส่วนใหญ่น้องๆจะแบบชอบเข้าใจผิดนะอ่า ไอ ดี guest อ่าหรือว่า ไอ ดี ที่แบบโอ้ปั๊มสร้างกันมาอ่าหรืออาจจะสร้างบนน็อกหรือ BlueStacks เขาไม่ได้ลบ ไอ ดี ทิ้งเออไปฟังจากไหนมาก็ไม่รู้นะหรือฟังผิดๆเขาไม่ลบเพียงแต่ว่า ไอ ดี เนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะไม่ใช่ฐานข้อมูลเป็นไทยแค่นั้นเองซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนเป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็จะไม่ได้กิจกรรมไทยผมใช้คำว่ามีความเสี่ยงไม่ใช่ว่าทุก ไอ ดี นะเพราะว่าที่ไปถามมาหมดเนี่ย เกือบทั้งหมดผมใช้ว่าว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยที่ฐานข้อมูลเกมเปลี่ยนเพราะว่าน้องๆจะทักผมเข้ามาเยอะมากผมก็จะบอกว่าแจ้งตัวเกมน้องก็จะตอบผมกลับมาว่าพี่เขาบอกว่า ไอ ดี ผมเป็นอเมริกาเฉยเลยอ่า ไอ ดี ผมเป็นญี่ปุ่นบ้างมีที่บอกว่าล่าสุดคือเป็นรัสเซียคือแค่ฐานข้อมูลเกมเปลี่ยนเราจะไม่ได้รับ ไอ ดี เอ่อไม่ได้รับกิจกรรมไทยแค่นั้นเองอ่าอันนี้ต้องรอตัวเกมเขาแก้ว่าแบบเอ้ยเขาจะปรับฐานได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องแบบโอ้โหอีกไกลเลยไม่ใช่ว่าโดนลบ ไอ ดี นะแค่ฐานข้อมูลเกมเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี แปดอ่ะถึง ไอ ดี แปด แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้นะเล็กๆน้อยๆนะครับคือน้องๆหลายคนก็อาจจะแบบว่าเพิ่งมาเล่นนะครับหรือไม่ก็เพิ่งเข้าวงการซื้อขายดูนี่นั่นนะวิธีการต่างๆในเกมก็มีเยอะแยะนะครับบางเรื่องผมก็อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดไม่ได้เซียนที่สุดนะซึ่งก็อาจจะถามมาจากน้องๆนี่แหละส่วนใหญ่ก็จะรู้จากน้องๆนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะทักเพจนะครับอ่าซึ่งโอ้โหเยอะนะบางทีตอบไม่ไหวนะบางทีกราบขออภัยล่วงหน้าเลยนะเพราะว่าบางคนคือมันคำถามชาวบ้านมากอะผมจะเปิดแล้วแบบผ่านไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมทำเรื่องอ่า creator อยู่นะมันค่อนข้างจะวุ่นวายฉะนั้นเนี่ยบางคำถามที่แบบโอ๊ยชาวบ้านจริงๆไปถามใครก็ได้หรือไปดูคลิปหรือแบบไปถามใน YouTube เงี้ยเออแบบมีข้อมูลเยอะแยะผมก็จะไม่ตอบเลยนะข้ามไปเลยอันนี้กราบขออภัยนะเพราะว่าทาง inbox เพจผมเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาแล้วบางทีมันเด้งขึ้นมาไม่ครบนะครับหรือเด้งหายไปหายมาอย่างเงี้ยอาจารย์ขออภัยด้วยใครมาถามคำถามแบบชาวบ้านจริงเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ตอบนะคือกดอ่านแล้วแบบผ่านไปเลยนะครับอ่าอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าจะถามอะไรเนี่ยถามพิมพ์ถามเลยไม่ต้องมาบอกว่าพี่ทีเคว่างไหมพี่ทีเคตอบไหมไม่ได้คุยกับผมละปีหนึ่งก็ไม่ได้คุยมีอะไรพิมพ์มาเลยถ้ามันเป็นเรื่องด่วนหรือเรื่องที่แบบตอบได้หรือเรื่องที่แบบว่าอ่าจะต้องแบบจัดการทันทีอันนี้ผมก็จะตอบให้เลยแต่เกิดเป็นปัญหาทั่วไปก็อย่างที่บอกนะอาจจะไม่ตอบเลยนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี เก้า นะครับอ่าเดี๋ยวคงจะมีคลิปเรื่องของตัวบินอ่ะไม่แน่ใจจะทำวันไหนนะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะนะครับอย่าง ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี เก้า นะก็ทำตัวบินจะเพียบเลยนะครับเออถามว่าดีไหมมันก็ใช้ได้นะแต่ว่าทีมก็จะยังไม่ได้โหดมันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่อันนี้เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะอ่าเกมนี้มีโหมีหนทางให้เลือกหลากหลายครับว่าเราจะเล่นแบบไหน เออบางทีตัวที่แบบ อ่าอยากจะได้เปิดไม่ได้ไปได้ตัวรองหรือไปได้อีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องปั้นไปทางนั้นเหมือนกันนะอย่างที่บอกครับอ่า combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้คือบางทีมันก็เลือกอะไรไม่ได้นะ อ่ะมาหน่อยไหม ฮึบไม่มาสักทีนึงครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สุดท้ายนะครับ ไอ ดี ลึกลับนะครับนี่สายฟรีทำได้นะครับเออ ไอ ดี กลับมาเล่นใหม่ทำได้นะอย่างที่บอกนะเกมนี้มีหนทางครับที่เราจะเล่นเนี่ยแต่ว่าต้องทำให้ได้ตามแผนก่อนนะครับที่เหลือก็ลุ้นดวงอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวให้ดูนะ นี่นะครับก็เดี๋ยวคงจะมีการดันลีกนะครับยังมีลีกให้รับรูบี้อีกนะครับ อ่าเอาโทเค็นมาสักตัวหนึ่ง จะได้เฮครับไม่รู้จะได้เฮเปล่านะเหลือร้อยกว่าตัวแล้วนะครับโอกาสน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าซึ่งตรงนี้ตามที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าอ่าตรงเนี้ยนะครับห้าร้อยตัวนะครับก็ ทั้งเซิร์ฟอะลุ้นกันนะแล้วก็ถ้าจะขายเนี่ยมันต้องขายกันยก ไอ ดี นะครับซึ่งจะไปขายราคาเท่าไหร่ก็ได้นะเราไม่ว่านะมันไม่มีราคาพื้นพื้นฐานนะไม่มีราคากลางเอาเป็นว่าพึงพอใจก็รับไปนะครับมันจากความพิเศษนะมันจะไม่เหมือนกับห้าสิบตัวเพราะตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับคือเอาตรงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะทำกำไรในอนาคตนะยกเว้นว่าแบบคนที่แบบโอ้โหเขาชอบแบบบ้าคลั่งจริงอันนี้ก็ไม่แน่อันนี้เป็นกรณีของตัวห้าสิบตัวนะที่มันขายผ่านระบบ wallet นะครับซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็คึกคักกันอยู่เหมือนกันผมว่าถ้าคนเขามีตังค์จริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคานะอย่างที่บอกว่าถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงในเกมนี้ทุกอย่างเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ตามชอบเออเกมนี้มีหนทางเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะผมบทสรุป Creator Camp นิดนึงนะครับก็น่าจะได้บทสรุปแล้วนะครับ อ่าน่าจะคัดตัวครบเรียบร้อยแล้วอ่ะผมไม่บอกตัวเลขที่ชัดเจนแล้วกันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนอ่ะยี่สิบ กว่าคนนะครับที่ก็จะไปกันเจอกันในวันศุกร์อ่ะผมก็รวบรวมมาแล้วแต่ว่ายังมีหายไปอยู่สี่คนนะผมไม่แน่ใจว่าหายคือสละสิทธิ์จริงๆไหมหรือไม่รู้ช่องทางหรือไม่อยากคุยกับ TKrangers ไม่ว่ากันนะวันนี้มาถึงตอนนี้ก็อ่าคงเดินทางกันเองแล้วล่ะนะตอนนี้ของผมเนี่ยรวมกลุ่มได้เกือบครบทุกคนและขาดอีกแค่สี่คนเท่านั้นนะครับอ่าดังนั้นตรงนี้ก็จะมีการอ่าแนะนำว่าอ่าเดินทางไปยังไงแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับข้อมูลเล็กน้อยก็ผมไม่ได้บอกอะไรมากอ่ะสุดท้ายก็ต้องไปพร้อมกันนะก็ไม่ได้พิเศษผมแค่รวมตัวให้รู้จักกันเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเผื่อเป็นเก้าคนสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ได้ร่วมงานกันแน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยจะได้คุยกันง่ายหน่อยรู้จักกันก่อนนะผมก็เลยรวมกลุ่มอ่ะตรงนี้ใครที่ไม่ได้ก็อ่าสู้กันใหม่สู้กันใหม่อ่ะในเกม Ranger ไปยาวๆนะครับก็รอกันในซีซั่นสองมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคือซีซั่นหนึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นสเกลที่ใหญ่กว่าที่คาดนะครับเขาก็เลยแบบโอ้โหครั้งนี้ก็คือคงจะจริงจังนิดนึงนะอ่ะส่วนผมเนี่ยใครที่ตกรอบก็จะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้อ่าเดี๋ยวถึงวันงานก็ไปเจอกันนะครับอ่ะส่วน collabo ก็ อ่าหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วไปรอกันวันศุกร์อ่าวันศุกร์ไลฟ์เพจทางการนะครับก็เบื้องต้นจะเป็นผมกับลุงยุทธอ่าซึ่งถ้าอยู่สองคนก็บอกแล้วว่าบันเทิงแน่ๆนะแต่เวลาน่าจะสั้นนิดนึงนะอ่าเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่ากำหนดการจะเป็นกี่โมงนะครับอ่ะซึ่งอย่างที่บอกถ้าเรามองว่าเติมในเกมโอ้โหแพงเหลือเกินนะครับก็นี่เลยครับเพจนี้เลยครับกระตักช็อป LINE Rangers อ่ะเพจนี้ก็เติมนะครับอ่าหรือแพ็กเกจต่างๆก็ถือว่าราคาถูกไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ iOS ก็มีนะครับสาย iOS เนี่ยติดตามทางนี้เอาไว้เลยนะครับเพราะว่าเป็นอีกเพจหนึ่งที่ก็มีโควต้าผมไม่รู้ว่าจำนวนเยอะน้อยเท่าไหร่นะอ่ะก็ลองไปติดตามกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเตรียมพร้อมนะ collabo เดือนหน้าบอกเลยว่าโหดเท่เจ๋งเออบอกเลยว่าเจ๋งแน่นอนเกียร์ก็เป็นเกียร์รอบอาวุธอีกเออทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรพลาดนะค่าเกียร์น่าจะค่อนข้างโกงครับคือตรงเนี้ย ถามว่าผมเป็นห่วงไหมว่าแบบเกมจะพังทุกอย่างมันจะโหดเอาเป็นว่าผมทำเกมนี้มานานเนี่ยผมก็รู้แนวรู้สไตล์นะว่าพอถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีการปรับระดับผมไม่อยากใช้คำว่า nerf ใช้คำว่า nerf เขามักจะด่าด่ากันว่าแบบโอ้โห nerf มันต้องมันทำไมทำอย่างงู้นอย่างงี้งั้นเปิดได้ก็ต้องเปิดใหม่สิคือมันเป็นระบบเกมนะอ่าขึ้นอยู่กับว่าเกมไหนจะทำยังไงครับคือคำบ่นคำด่ามีอยู่ปกติแหละทุกเกมแหละเต็มที่เราก็ feedback ไปด่าตัวเกมนะครับไม่ใช่ด่า TKrangers เพราะผมก็จะมองในมุมมองของผมอ่ะก็อย่างที่เห็นแหละว่าแพงผมก็ไม่เติม แพงผมก็เติมน้อยก็แค่นั้นนะแพงผมก็ไม่เติมร้านนี่บอกกันตรงๆนะเออนะครับเพราะว่าเราก็แนะนำในทิศทางของเราอะประมาณนั้นไม่ใช่เอ็นเอียงไปทางไหนเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเติมแพงหาเงินมาสิหาเงินมาเติมเก็บผมก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเออก็เรียกได้ว่ามันมีทิศทางมีหนทางในการไปนะเกม Ranger โอ้โหมีหลากหลายครับจะเดินทางไปในทิศทางไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้กันครับขอให้โชคดีนะให้ได้นะครับตัว เอ็น เอฟ ที กันนะอ่ะก็ไปเปิดกันนะใครที่แบบสะสมไว้เปิดก่อนนะเปิดก่อนได้ลุ้นก่อนเพราะเผื่อเดี๋ยวมันหมดมันจะไม่ได้ลุ้นนะครับอ่าเพราะว่าตู้อ่ากล่องนะครับสะสมเนี่ยมันก็ได้ลุ้นตัว BrownNFT อ่ะถ้าไม่ได้ไปลุ้น step ถัดไปนะครับก็คิดว่าน่าจะมีนานะครับอ่าก็จะเป็นส่วนของครบรอบเก้าปีเกม Ranger น่าจะเป็นตัว Alice เอ็น เอฟ ที อ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ